คุณตุ๊กอัศวิน ดังคำกล่าวว่า ความจริง ทุกข์เท่านั้นย่อมเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ดังนี้ จักหมายว่าสุขคือทุกข์ที่ลดน้อยลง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 จนสิ้นทุกข์วงเล็บนิพพาน ได้ไหมเจ้าคะ ได้ นะ ทุกข์เราทำสุขลดนี่ทุกข์ที่ลดน้อยลงน้อยลงนั่นคือหมายว่าสุขนี่แหละ นะจักหมายว่าสุขคือทุกข์ที่ลดน้อยลงน้อยลง นะใช่สุขกับทุกข์มันตัวเดียวกัน นะเรียนรู้ดีๆอันนี้อาตมาว่า จริงคำว่าสุขคำว่าทุกข์อารมณ์ก็คนละอารมณ์ แต่ มันเป็นเทวะที่เป็นสัจธรรมที่วิเศษต้องรู้ให้จริง มันเป็นธรรมะคู่ที่คนหลงแยกไม่ออก แล้วก็ทำไม่ได้สำเร็จ ในอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านจับเป้าเข้าที่สุขทุกข์นี่แหละคืออารมณ์ของคน และมันให้เกิดตัวตน เกิดตัวตนก็ไปแล้วทีนี้พร้อมกับอวิชชามันก็ บานปลาย เป็นปากกลวยมันจะเกิดวุ่นวายในโลกทั้งหมด พอเอาให้หมดสุขหมดทุกข์ คนเราก็ไม่มีสิ่งอะไรที่จะ มีอุตัวตนเอามาบำเรอสุขบำเรอสุขให้แก่ตนแล้ว มันแถมปัญญาที่รู้โลกรู้โลกวิทูรู้อะไรต่ออะไรรู้อัตตารู้โลกรู้อะไรต่ออะไรสารพัด ไอ้ความรู้พวกนี้ว่ามันเกิดมาจากสังขารปรุงแต่งกันขึ้น แล้วเรารู้แล้วเราพ้นทุกข์แล้ว ชีวิตเรายังอยู่ทำอะไร เราก็เอาที่รู้แล้วมาสอนคนให้รู้ความจริงตาม มันก็เป็นคุณค่าถึงพระพุทธเจ้าถึงบอกว่าคนเราจะมีคุณค่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ย คุณจะไปหาเงินให้คุณจะไปทำอะไรให้คนนั้นคนนี้ไปรับใช้ อะไรอะไรต่างๆนะสารพัดมันก็สู้ให้คนรู้จัก อริยสัจเนี่ย อริยสัจสี่เนี่ยแล้วไปปฏิบัติให้พ้นทุกข์เด็ดขาดเลยแล้วจะเป็นผู้ที่ ได้จุดสำคัญที่สุดของชีวิตแล้วก็ ช่วยโลกเขาได้เลย อันนี้สำเร็จปุ๊บ นะนิพพานเนี่ย มันจะเห็นความปรุงแต่งกันอยู่ตามบารมีของแต่ละคน แม้รู้ไม่มากนักก็จะช่วยคนได้เป็นการช่วยที่บริสุทธิ์ใจที่สุด และเต็มใจที่สุด นั่นเป็นหลักอริยสัจทั้งนั้น พอเราได้มาแล้วรู้แล้ว มันก็เป็นประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่เลย นะอาตมายังหวังอยู่ว่าสัจธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยจะแพร่หลาย จะกว้างไกลไปอีก จริงๆเพราะว่าทุกวันนี้มันทุกข์กันมากมากมาก แล้วมันก็ ไอ้ที่พยายามแสวงหาอยู่ก็มีตั้งอกตั้งใจแสวงหาได้อยากได้ไอ้พวกที่ยังหลงโลกหลงอะไรอยู่ก็แล้วแต่เถอะแล้วก็ทุกข์หนักทุกข์หนักสักวันหนึ่งเขาก็ต้องบอกว่าโอ้ มันต้องหาทางออก ต้องหาทางออกให้พ้นทุกอย่าง ที่มี ทฤษฎีสำคัญที่สุดก็ทฤษฎีอันนี้ของพระพุทธเจ้านี่แหละ นะมันต้องเป็น โครงสร้างเดียวกันที่ซ้อนๆอย่างพระพุทธเจ้าที่เล่ามาแล้ว พระพุทธเจ้า ที่ถูกมอมเมาถูกครอบงำความคิด จนกระทั่งไม่รู้จักแม้แต่ความแก่ความเจ็บความตาย ไม่รู้ว่ามีในโลก ในนี้พระพุทธเจ้าท่านรู้โอ้โหคนเราถ้าแก่เนี่ยมันเป็นทุกข์นะ ตายก็เป็นทุกข์เจ็บก็เป็นทุกข์ตายก็เป็นทุกข์ นะ อันนี้เป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นทุกข์เห็นความเกิด ก็เป็นทุกข์ เห็นความเจ็บก็เป็นทุกข์เห็นความแก่ก็เป็นทุกข์ เห็นความตายก็เป็นทุกข์ทุกอย่างเป็นทุกข์หมดชาติเป็นทุกขา เห็นทุกข์หมดเลย ชัดเจนเพราะฉะนั้นทำอย่างไรก็ต้องหาทางพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้า เห็นแค่สามทูต เห็นแค่สามทูตเทวทูตสาม ก็โอ้โหทุกข์ทุกข์ทุกข์แล้วมันมีทางออกไหมนี่พอดีมีสมณะ เป็นทูตที่สี่ เห็นสมณะ เดินบิณฑบาตหัวก็โล้นไม่เหมือนใคร อะไรไม่ใช่หัวโล้นละยังเป็นนักบวชนักพรตสมณะ บำเพ็ญไม่เหมือนเขาไม่เหมือนคนป่วยคนเจ็บคนอะไร แล้วไอ้นั่นอะไรอ่ะ สมณะ นักบวชนักปฏิบัติหาทางออกจากเกิดแก่เจ็บตายนี่แหละอ๋อ ต้องไปศึกษาต้องไปปฏิบัติบำเพ็ญอย่างนี้ถึงจะออกจากอริพ้นพยาค่ะ ชนะบอก เหรอโอ้เอางี้เอางี้ ตั้งแต่วันนั้นมา ตั้งใจแล้วหาทางจะยังไงจะออก สุดท้าย หาเรื่องได้ ลูกเกิด ลูกเป็นพอลูกเกิดปั๊บ พูดเป็นภาษาเลยราหุลังพันธนังโอ้ยห่วงเกิดแล้วเท่านั้นนะระเบิดเลยถือเป็นเหตุ ที่จะออกบวช คนก็ต้านไม่ได้ ต้านไม่ได้เพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินนี่นะแต่ก่อนนี้สบุรณายาสิทธิราชยิ่งใหญ่ออกบวชก็บวชไปชนะไปเลย ไปเลย ควบนั่งม้ากันทกะไปด้วยกันเลย ในรูปที่เขาเขียนเนี่ย ชนะเหาะ จับหางม้าเหาะตามเลยนะ ม้ากันทกะก็พาเหาะ เขาทำเป็นอภินิหาร เขียนรูปเป็นอภินิหาร ความคิดของศิลปิน วาดภาพก็อ้าว นะ ซึ่งเป็นเรื่องที่อาตมาเห็นแล้วก็โอ้โหเข้าใจแล้วก็มาแยกให้ฟังซ้ำหลายทีแล้ว รู้สึกมัน ซาบซึ้งนะมันรู้สึกว่าโอ้โหไอ้นี่นะมันสัจธรรมที่มันลึกซึ้งที่โลกเขาไม่สาธิเขาฟังแล้วกับหลายคนที่เขายังไม่เข้าถึงธรรมเนี่ยนะ มันเล่าอะไรซ้ำซากยังไม่เบื่อไงไม่เห็นมีเขาถ่าอะไรเลยเขาจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องสำคัญมันเป็นเรื่องวิเศษอะไรเขาจะไม่รู้สึกหรอกแต่คน พอมี ภูมิธรรมหรือว่ามี พุทธนิยม หรือมีธรรมนิยมที่เข้าที่ โอ้โห พูดได้ซาบซึ้ง อธิบายได้ซาบซึ้งอะไรนี่เขาจะอย่างนี้เลย นะพอพูดถึงตรงนี้แล้วอาตมาอยากจะซ้ำตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะเอ๊ะนี่จะได้ต่อไหมเนี่ย SMS จะอยากจะซ้ำตรงนี้ ซ้ำตรงที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส แล้วพระสารีบุตรเอามาขยายความให้ชัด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 ซึ้งขึ้นไปอีกเลย ตรงที่ว่า ผู้ที่พบสัตบุรุษ ผู้ที่พบพระพุทธเจ้า หรือพบสัตบุรุษหรือ พบ ผู้ที่อยู่ในฐานะของครูที่สัมมาทิฏฐิ พูดถึงเรื่องโลกุตรธรรมมาแล้ว คนที่เขา มีภูมิปัญญา หลงผิดนะ หลงผิดว่าโอ้ พระพุทธเจ้านี่โอ้ ไม่ได้บทเท่าโลอ่ะไม่ได้เรื่องอะไรหรอก พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เรื่องอะไรแล้ว สัตบุรุษก็ไม่ได้ เคยดูถูก เคยเข้าใจผิด แต่พอ ศึกษาค้นคว้าปฏิบัติไป วันหนึ่ง เข้าใจได้ พอเข้าใจได้โอ้โหเรานี่ตาบอดมานาน โอ้โห มันเกิด ทวนรอบของเขาอะ มันรู้สึก โอ้โห เราดูถูกดูแคลนประมาท ข่มขี นึกว่าของเราถูกที่แท้เราแบกขยะอยู่แท้ๆไอ้นี่ของแท้ของจริง พอรู้สึกตัวเท่านั้นละ ละอายอย่างหนัก ละอายอย่างเกรงละอายอย่าง อะไรล่ะ ละอายฉันใช้ศัพท์คำว่าตับติปัง
อ๋ออย่างแรงกล้า
ละอายอย่างเกรงกลัว
อย่างแรงกล้าครับ
ละอายอย่างแรงกล้า ติปังละอายอย่างแรงกล้าเลยโอ้ยอาย เราเข้าใจผิดเหลือเกินมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ฮิริโอตปะท่านรวมเป็นสองคำเลยคำเดียวเต็มไปหมด ละอายเกรงกลัวจึง ต้องเข้าไป พบเข้าไปหา อย่างเกรงกลัว เข้าไปหาอย่างเกรงกลัว สำนึกอย่างแรงนี่เข้าไปหาอย่างเกรงกลัวอย่างเคารพอย่างแรงกล้า อะไรอีกอย่างแรงกล้า
หิริโอตปะ
มีความรัก
รักอย่างแรงกล้าเคารพอย่างแรงกล้า
มีความเคารพ ครับแล้วก็ละอายเกรงกลัวอย่างแรง
ละอายอย่างแรงกล้าเนี่ยละอายแล้วเกรงกลัว
หิริโอตปะ
อาตมาว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อันนี้นี่เห็นจริงจังเลย เพราะงั้นคนที่สำนึกอย่างนี้เนี่ย น่าเคารพบูชานะ คนที่สำนึกอย่างนี้น่าเคารพบูชา เป็นความสำนึกที่แรงกล้าที่รู้จักค่าของสิ่งที่เรา ได้ไปลบหลู่ได้ไปดูถูก นะ มันมีมุมกลับ สะท้อนกัน อาตมาเห็นแล้ว อันนี้ยิ่งใหญ่ เนี่ยอาตมายิ่งอยู่อันนี้อยู่ในคูหัตถกสูตร อยู่ในคูหัตถกสูตรสูตรยาว ดูอีกทีซ้ำแล้วซ้ำหลายทีแล้ว ยัง ฟิตแล้วล่ะตอนนี้คิดฟิตแล้วเอามาเขียนเป็นขยายความอธิบายให้ดีๆเป็นภาษาที่รู้เรื่องมันไม่ง่ายไง โอ้โหไม่รู้กี่ตอนกี่อันโอ้โหภาษาธรรมะต้องไม่รู้กี่อย่างเลย ปัญญา18ปัญญา13ปัญญาอื่นๆก็มีอยู่แล้วเนี่ยนั้นมีอะไรอีกโอ้โหแค่ปัญญานี่จะขยายไป อย่างอันนี้เป็นต้นยกตัวอย่าง โอ้น่าอธิบายอย่างยิ่งยอดทั้งสรุปทั้งขยายความ มีองค์ประกอบที่ อาตมาว่า พวกเราเรียนมาแล้วนี่มีข้อมูลพอสมควร จะชัดเจนจะได้ประโยชน์มากเลยเห็นแล้วก็แม่ เดี๋ยวก็ทำงานที่มันค้างๆอยู่นี่เสร็จก่อนนะ <laughs> ฝากไปก่อนโอฬาร <laughs> จะต้องเขียนออกมาให้ เนี่ยมันมีอย่างเงี้ยมันตายไม่ลง